สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่านวันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง VIP นะคะทุกคน เช้าบ่ายวันที่ 16 มกราคม 2568 นะคะทุกท่านค่ะ วันพฤหัสบดีนะคะก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางค่ะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้ก็คือเป็นการจอเด่นวิ่งรูด นะคะทุกท่านแยกรอบเช้าและรอบบ่ายส่วน FC ท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้นะคะทุกคนก็ ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันได้นะคะเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันแต่ว่า ท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกคนก่อนอื่นนะคะทุกคนค่ะเราไปรับชมวันที่ 15 ก่อนว่าเข้าหรือหลุด สำหรับวันที่ 15 นะคะจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าจะได้อยู่ที่0และ7มา2 7 3 0 0นะคะทุกคนเด่นมา7 3 3 7นะคะทุกคน เด่นมา7ทั้ง7และ0วันนี้มาคู่เลขเบิ้ลนะคะทุกคนค่ะ คู่ตัวเด่น0 0พี่น้องความเป็นไปได้ที่จะมาจริงๆนะคะทุกคน ได้ปะเนาะพี่น้องน่าจะได้อยู่นะคะทุกคนถ้าใครชอบก็น่าจะได้ถ้าใครไม่ชอบก็หลุดเนาะค่ะทุกคน เลขเด่นประจำวันรอบเช้าหลุดนะคะรอบบ่ายจะให้1และ0มา9 3 7มาอีกแล้วพี่น้อง7 3 3 7ของรอบเช้า9 3 7 0 4มาคู่ตัวเด่นอีกรอบนะคะทุกคนเป็นคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวัน0440นะคะทุกคน หุ้นฮั่งเส็ง VIP นะคะทุกคนเวลาหลุดแบบน่าใจหายเวลาเข้าจนตกใจนะคะพี่น้องรอบบ่ายเลขเด่นประจำวันมาเลข4นะคะ9มาหลักร้อย เอาไปลุ้นต่อนะพี่น้องลุ้นต่อวันที่16นะคะถ้าชอบใจคอให้โชคดีนะคะไม่ชอบเลื่อนผ่านนะคะทุกท่าน สำหรับวันที่16จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้ใจได้เด่นรอบเช้าอยู่ที่5และ1เรามาดูความน่าจะเป็นนะคะ58 57 50 55 53 52 1ค่ะ15 18 17 10 12 13เด่นรอบบ่ายอยู่ที่8และ7นะคะทุกคน8นะคะ85 81 80 89 84 83ค่ะ7นะคะ78 75 71 70 73ค่ะทุกคนขอโทษขออภัยนะคะพี่น้องเขียน3ก่อน7 70 73นะคะทุกคนแล้วก็74นะคะทุกคนเดี๋ยวจะเขียนใหม่ก็ได้นะคะทุกคนกลัวงงเนาะพี่น้อง ขอโทษขออภัยนะคะ73เขียนมาอยู่ตรงนี้ค่ะพี่น้องคะอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน มาดูคู่ตัวเด่นนะคะ5187 5885 5775 1551 1881 1771 8กับ7รอบบ่าย8558 8118 7887 7557 7117 FC ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย FC ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วกลับนะคะทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวัน จะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ได้รับชมเหลือรอบละ4คู่วันนี้ก็น่าจะติดคู่ตัวเด่นอยู่นะคะทุกท่านเลขเด่นประจำวันพฤหัสบดีอยู่ที่5กับ0เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล55เลข5และเลข0นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายลูดค่ะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่5และ1เด่นประจำวันอยู่ที่5และ0เป็น5550ติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวัน1ค่ะ1551 1001ติดคู่ตัวเด่น1551 8กับ7รอบบ่ายและ5กับ0เป็น8558 8008ติดคู่ตัวเด่น8558 7กับ7557 7007ติดคู่ตัวเด่น7557นะคะทุกคนเป็นยังไงบ้างคะ FC คะมีคู่ไหนที่ชอบบ้างไหมคะชอบก็สามารถตามได้ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เช่นเคยนะคะสถิติมีเข้ามีหลุดค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง VIP นะคะวันที่16มกราคม2568ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ FC ทุกๆท่านมอบให้นะคะสำหรับวันนี้ใจขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สุขๆมันๆสุขผู้สุขคนพี่น้องสวัสดีค่ะ